ซานกิน กินแต่มือก็ได้ชาเขียวอ่ะ ซานเออซานกินอันนี้ ชาเขียว ทั้งหมดเจ็ดตัวจ้า ทำไมกลับมาเร็วจังวันเนี้ย ฮะ ไปเที่ยวกลับมาเร็วจัง ฮะ ชาเขียวทำไมกลับมาเร็วจังลูกเนี่ย ได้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 กลับมาเร็วจังเนี่ยเนี่ยดูสิเนี่ยโอ้ทำไมกลับมาเร็วจังฮะ ฮะ ไปเที่ยวต่อไหม ไปเที่ยวต่อเปล่า อ๋อกลับมากินก่อน ทั้งหมดเจ็ดตัวนะจ๊ะแน่แน่ไม่เอาชาเขียวอย่ารังแกพี่สิ โอ้ไปเที่ยวแล้วกลับมากิน พองเลยแอปพองตรงนู้นเลย